เจ็ดแผกบ่ปูเอาไป
ปูเอาน้ำไปซอยเพิ่นบ่ค่ะ
ปูไปปูไปเบิ่งชื่อว่าเพิ่นเฮ็ดหยังมันคือเอิ้นตายแต่กูแท้ซั่นดอกกูเมื่อย ก็เลยอยากรู้สาเหตุมันซื่อดอก ไปเบิ่งว่าเอออะก็เลยว่าเขาเจ้ากับพระกำลัง ย่ำรถเอาเลข
อ๋อปูไปเมื่อเพิ่นส่งเพิ่นทำพิธีบวงสรวงบ่ค่ะ
ให้บ้านได้บุ
อืม
กูบ่เข้าใจน้ำเขาเจ้าดอกกะทีมเขาเจ้าอันละ กูเลยว่าเออกูสิเมื่อดอกสัว มาคำอันสุดเดียวเรียนน้ำซุ่มเขาย่ำรถอยู่ก็เอาซะเด้อพอว่ามาเอาขันบ่เอาของกูก็ได้ละ พอก็พอก็เลยเฮ็ดจังซี่
อ๋อ
เมื่อเด้อไปเฮาเมื่อเมื่อ
อืม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอ้ย
เอามื้อนี้ลูกหลานจะมาเบิ่งมือปูปูสิยกให้ จังใดปู
ปูสิยกแบบใด
ปางหามกูถามมึงดู
ครับ
คุ้ยคุ้ยเนี่ยนะ มึงมีคุ้ยอยู่ด้วยอยู่เฮือน จะบ่กล้วยบ้านเฮา
ซุมื้อบ่มีครับ
บ่ตะกี้มึงมีบ่แม่น
โอ้ครับมีครับ
มียาขา
นี่สี่ขานะ
คุ้ยตายแล้วมันเป็นหยัง
สี่ศูนย์เท่านั้นปู
ก็มีเท่านั้นพอบ่บ่อย่างนี้
ปริศนาเด้อค่ะนี่ปริศนา
ศูนย์บ่
กล้วยตายแล้วก็โอ้ง่ายครับบัดนี้สี่ศูนย์
พอฝันนิมิตว่าพอได้ฝังคุ้ย
โอ้สิครับ
ขาคุ้ยมันสั้นช้างล้างจักสิพอตีไปยังไงกูก็ตีใช้เท่านั้นแหละกูไม่ได้ที่ตีเนาะ
กล้วยตาย
ขาสั้นสางหลางติปู
ขามันคล้ายๆว่ากล้วยมันตายเห็นไหม
ครับผม
ขามันก็แบบมันนอนเลี้ยงขามันก็เนี่ยปูก็เลยได้ไปฝังผู้เดียวแล้ว
ครับ
เขาบอกแต่ว่ากล้วยตายแล้ว เขาบอกปู
กล้วยตายแล้ว
กล้วยตายแล้วตายก็เป็นศูนย์ กล้วยก็เป็นสี่
ขาก็เป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ปูง่ายกว่านั้นก็ปูให้ง่ายๆเนาะให้ง่ายก็คือ ง่ายกับเขาง่าย
ว่าให้ปูเขียนปูปูค่ะเอาปากกานี่เขียนให้เบิ่งง่ายๆชัดๆนะคะ
ฉันตัวใหญ่ๆรถปูเต็มหน้ากระ
ยาวตัวน้อยเนาะตัวน้อยเนาะ
จ้า
เอานั่นลงให้น้ำเลยได้อ
เอาตัวใหญ่ๆที
ค่ะ
ค่ะ ให้กระเจ้าเห็นชัดๆรถค่ะ ปู
อันก็อย่าบอกมันน้ำหาพอเห็นอย่างก็คือยังเลขบอกว่าถือ
ทึกแล้วเนาะค่ะ ปู
คืออยู่ปู
เลขพี่บ้ามันไปออกละเอาออกเลขหนาพูดนั้นว่าแต่มันไปออกเลขไทยไหม
เนี่ย
เนี่ย
ชัดบ่บาน
ชัดเจนชัดเจนพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่ง
หลายตัว
กันครับ
เฮ็ดกันเอา
ศูนย์สี่กับสี่หก
ใจเย็นเย็นๆจะได้เห็นน้ำกันละเฮ้อพี่น้องบ้านนี่
เอาไปเฮ็ด
สาม
กินไปท่าน
เจ็ดห้า
ปูว่าเอาไปกินไปท่านเนาะค่ะ
ไป
สามเจ็ดห้ากับศูนย์สี่กับสี่หกเนาะงาม
ปูให้เท่านี้แหละ
อันเดียวกันนี่มันบ่ค่ะปู
ถูกต้อง
เอาผาดถานมาไว้ใกล้
โอ้นี่ปูเพิ่นบ่อยากให้แปลยากนี่จำได้บ่น่ะเลขนี่ มันสิเป็นปริศนาที่เฮาเคยมาตีตะกี้
เป็นหกบ่
เป็นหยังอีพิจารณามันน่ะแม่
เอาตีดู
ปูแล้วก็เขียนแล้วก็แปลให้แล้วล่ะ
เออเพิ่นแปลแล้วปูแปลแล้วนี่
เป็นเลขสี่ไทยบ่ค่ะ
เอาเบิ่งเอา
ๆสาม
เป็นเลข
อีหยัง
สี่ไทย
สามเจ็ดห้า
สามศูนย์ห้า
เจ็ดเจ็ดคือหัวขึ้นมาทางนี้
ปูกับแปรอยุกระดาษแล้วเด้
เอาเอาเอาตามผู้
สามเจ็ดห้ากับศูนย์สี่ก็ถูกของเราแล้ว
เด้เอากันที่ยาวยานมันบ่ชัดก็เบิ่งมันชัด
ทาง
เด้
ครับบ้านนี้ค่อยชัดเจน
ๆอืมเอายานมันบ่ชัดก็เฮ็ดให้มันชัดๆอืมเอางามปานยัง
นั่น
อ่ะมันบ่เข้าใจกันมันก็
เลขสามกลับหลังบัด
เออเด้
อืม
เอาก็ที่สามกลับหลังบ่ปิ้นไปทางไหนมันสิปิ้นไปทางใด
ไปทางใดก็เป็นศูนย์ตัวนั้น
นั่นเห็นบ่
สามเลยบัดนี้ปู
มันก็สิเป็นสามเฮียงกับหยังก็เบิ่งเอาตัวพอบ่บ่เด้
เปลี่ยนไหม
อันมึงตีมันมึนก็เป็นห้าเจ็ดสามสามเจ็ดห้าก็เฮ็ดเอาซะแม่
โอ้แล้วให้ตีมาทางนี้
เออแล้วให้ตีไปด้านนั่นอีก เอากลับเอาปูเพิ่นให้กลับ
อ่าผู้แปลพิจารณาให้ได้เท่านั้น
แต่ว่าปูแล้วก็ให้เฮ็ดให้ชัดคักแล้วล่ะค่ะ
เอาชัดคักแล้ว เดี๋ยวเด้อเอา
เออก็ดีแล้ว
อืม
อ๋อแปรซอยกัน แต่ว่าปูก็เขียนให้เราแล้วครับพี่น้องนะครับศูนย์สี่สี่หก
คันบ่มักตัวปูนั่นก็จะ
ข้างบนก็สามเจ็ดห้า
ตีเอาก็ได้เนาะ
ผู้แปลให้ตัดให้ย่างดีเลยครับหมดนี้
ไม่ได้แปลยากดอกปูแปลให้แล้ว
ไม่ได้ตียากความ
เลขสี่ไทยเลขเทียนนะศูนย์สี่
สี่ศูนย์สาม
ได้หมด
สามศูนย์สี่
ก็ได้ครับที่จับขึ้นไปใส่กัน
แต่ว่าปูจัดให้แล้วศูนย์สี่สี่หกสามเจ็ดห้า
ปูปูเขียนให้กับมือพี่น้อง
ไปซื้อบ่ซื้อก็เอาไปเบิ่งปู่บ่ว่าไผได้ออกมาอย่าห้องน้ำก้น
เอาไปไว้ทางห้องบ่ปู
เอาไว้ครับ
โอ้ยมาแล้วติ
กำไว้
ค่ะ
เอาไปรุ่นเอาไปรุ่น
ปูว่าเอาไปรุ่นค่ะ
ไปรุ่นเบิ่งดูมันสิติดลำดับบ่
ค่ะสิ
หามันเป็นจังบุญของปู่ได้กินได้ทานน้ำบ้านน้ำเมืองเบิ่น
โอ้ยสาธุเด้อให้ได้กิน
เอามาเป็นหยังคือว่าซั่นหาได้กินได้ทาน
ค่ะ
ปู่บ่ได้ว่าหยังไผเด้ เอาไปกินไปทาน
มีลายมือปูค่ะ
ปูก็
ถ้าเป็นหยังแต่แม่ ถามปู่ว่าปู่บ่ซื้อเลขซื้อเบอร์น้ำไผดอก
แต่ว่าคันลูกหลานมาขอแนวทางปู่ก็ให้แม่นบ่ค่ะ
ให้ได้ทุกคนนั่นแหละบ่ได้รับบาบ่ได้ให้ให้ทุกคนเพื่อไป
สาธุ
ขาดอีกใบหนึ่งครับ
เป็น ให้ไปไปเพื่อหยังเพื่อ
ปูกำลังเขียนอยู่
ที่ได้ กินได้ทานกันสร้างวัดสร้างว่าซอยกัน ถามมาผู้ถือแต่บ่ต้องเอามาให้พ่อดอกเอามาหยังพ่อพ่อเอา หาแนวทางพ่อก็ให้ ถามมาไผที่มีบุญกันแน่บุญไผบุญมัน
ครับ
เห็นเต็มเต็มก็เอาบ่ได้ก็มี
งวด งวดหนึ่งสี่เห็นแล้วเนาะค่ะปู
ไปบุญมั่นเด้อพี่น้องฟังปูเว้าก็เป็นแต่
มันเป็นของกินของท่านแต่ละบุคคล
ขัง
ตั้งเทื่อเห็นเลขพอปูไปแล้วบ่ซื้อกับสมถืด
ครับ
บัตรเลขออกมามาจมน้ำก้นที่ใดเนาะอีพ่อบอกว่า <coughs> จากแต่พอเฮ็ดน้ำจังไดพอบ่จะควมที่เฮ็ดน้ำเขา
มาขอก็ให้เราตีค่ะปู
เออมาขอก็ให้
ปูเขียนให้กับมือเด้อพี่น้อง
บ่นำพอปูบ่ให้คนเด้ล่ะ จำเดือนมาก็มาบางเช้านี่เด้มาแล้วก็ไปบ้านไม้นี่แหละ
อ๋อพอจำเดือนเพิ่นมายืนบ่ค่ะปู
มามาประจำนั่นแหละ
โอ้เพันอยู่วันไม่ที่ซื้อมือนี่
อันเบิ้นอยู่บ้านเบิ้นบุล่ะเบิ้นหังร้อยเขามานี่
โอ้แล้วมาดู
ก็อยู่น้ำพรนั่นแหละเขามาเอาพุ่มมือนี่แล้วเขาก็เอาเมื่อซื้อเมื่อหางของเขา
ค่ะ แล้วก็เมียให้ลูกให้หลานบอกลูกบอกหลานเล่า
บอกลูกบอกหลานซื้อเขาก็ได้แล้วอยู่ งวดบางหนึ่งก็พลอยบอกมันซัว ก็อยู่นี่แล้วเลขก็ออกอยู่ถาดจังที่แล้วงวดบางหัน
เสียดายไปได้มาเนาะค่ะ
เลขงวดที่แล้วมันออกอยู่ถาดเต็มเต็มนั่นแหละ
แต่ก็ได้มาเอาอันปูว่าเลขหน้าเลขท้าย
มันได้เลขที่แม่งวดบางหนึ่งนี่ งวดบางพานมาเนี่ย
ปากกาใหญ่
งวดผ่านมา
เก้าเจ็ด สองโอ้มันได้จังสี่เลยมันบ่ปู
โอ้
สาตรงๆเลย
มันก็อยู่ถาดจังที่เนี่ยแบบเดียวกันนี่
โอ้
ยามมันเข่ามันก็เข่าพ่อบ่ได้ว่าไผดิ
เลข เลขขันน้ำมนต์นี่ละที่
งวดผ่านมาเด้อครับพี่น้อง นี่
อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ
ก็ถือว่าติดอยู่แต่มันก็ได้ผู้ใดผู้บ่ลูกเพราะว่ามันตรงเลขดังเขาเจ้า
มันขาวมันเหลี่ยมดิ
ค่ะ
มันตรงเลขดังทั้งอื่นนี่ล่ะก็จะเข้าใจคำพ่อเบ้าล่ะแล้ว
มันเหลี่ยมเนาะมันเหลี่ยมบ่เห็น
แม่นค่ะ มันแต่ว่ากันผู้ ผู้มีบุญผู้มีโชคก็ซื้อได้คือเก่าค่ะ
การมันไปแล่นลอตเตอรี่มันก็ได้
อันนี้บ่แม่นงวดวันที่สิบหกสิฮอดนี่เด้อปูเว้าสุฟังงวดที่ผ่านมา ได้แบบได้ตัวนี้ได้เก้าเจ็ดสอง
พ่อบ่ได้บางได้พ่อว่าได้
เฮา เฮาบ่ได้มาหาปูเนาะ
เราก็ได้มาหาปูเอา
มาแต่ตองวดปูให้เก้าสามหนึ่ง
อืม
นั่นกับพ่อให้พวกโตไปกับเป็นเลขแนวทางของเลขท้ายลอตเตอรี่สาม
อันนี้คือ
ค่ะแม่นค่ะ
สองข้าง
งวดวันที่สิบหก
ครับ
ถามมามันออกบ่
มิถุนายนนี่แหละ
ออกค่ะปู
ได้ตัวนี้ค่ะ
ก็ตัวเดียวว่าแม่นมาพ่อให้เที่ยวนั่น
แมนครับ
แม่นค่ะ
หนึ่งเก้าสาม
จังว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกให้มาตามค่ะ
เลขท้ายเด้อ
กูก็ว่าเลขท้ายลอตเตอรี่นี่ล่ะ
เลขหน้าเลขท้ายปู
เลข
แมนค่ะ
ว่า
หน้าเลขท้ายเขียนให้เท่านั้น
เลขรางวัลที่หนึ่งปูให้มาเอาหลังมือ
สามเจ็ดห้าสี่สี่หกเด้อ
วันพระเนาะค่ะ
อ่า
ค่ะเด้อ
วันพระใหญ่ปูจะเฮ็ด
อ่ะใครที่กิน
กินเด้อผู้กินกาแฟ
ใครมากินกระบอกบ่กินกระบอกมีให้กิน
เอาไปนวลผ้า
ค่ะ
อยู่
ด้วย
บ่กินดอกค่ะปูมันสินอนบ่หลับ
กินมาแล้วค่ะ
กินกาแฟบ่ได้ดอกผู้ลูกหลาน
มันสิอันมันสินอนบ่ได้ปู
อ่าหัวแดงกูเห็นมึงมักกิน
อันกินแล้วกินอีกบ่ได้เด้ค่ะคันสั่นนอนบ่หลับค่ะปู
กินได้มื้อละเทื่อ
เป็นหยังคือว่าท่านปฏิว่ามาหาพ่อบ่มีให้กินนี่
อื้อหือ บ่ยากดอกค่ะปู
ถามว่า
แล้ว ปูกุ้มให้กินเด้แล้ว
ว่าแต่ได้แนวทาง
ปูคุ้มให้กิน
ปูกุ้มให้กินกินว่า มันก็บ่กิน
กินบ่บัดนี้ <laughs> สิได้บ่
โอ้ยนี่เด้กินนี่เด้ กินศูนย์สี่นี่มักเงี้ยนี่ศูนย์สี่
มีปัญหาอยู่ที่กินอีหัวแดงว่าซั่น
ศูนย์สี่ค่ะศูนย์สี่
อ่ะเอามาสิประกอบเลขให้เบิ่ง
ปูเราสิประกอบเลขให้เบิ่ง
เอออันนี้มันผ่านไปแล้ว เนาะ
ค่ะผ่านไปแล้วบ่เอาปูว่า
อ่าล่องเล่น พอที่วัดดวงพอเบิ่งกับให้โตไปเอาสูที่มีปัญญาเอาเงินพอบอ
ปูค่ะขอนี่ค่ะ โอ้นี่ปูเพิ่นวัดดวงกันแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
หกโตเลยค่ะ
โอ้ปูประกอบให้อย่างสวยงามเลยบัดนี้
งวดที่แล้วเลขพอมันติดเบิด ได้กินได้ท่านกัน อ่าได้ทำบอกทำบุญซอยกันวัดได้เพิ่นลำบากก็ได้ซอยกันไป
ข้างบน
ตัวเลขวัดดวงนะคะหกตัว ข้าวยิบจับลอตเตอรี่เลยเด้อค่ะ
เก้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดสาม นี่ตัวเลขวัดดวงปู
ฮัลโหลว่างไหน
ห้าเจ็ดสามก็เป็นเลขเที่ยง
ค่ะสวัสดีครับ
เลขขันน้ำมนต์
อันนี้ป้าปู่ ปู่ขาวเองครับ อะไร ใครออกเนี่ย ยูทูบเพิ่งมาถ่ายเนี่ย ค่ะเอาเอาไปเลยเจ้า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง